ก๋วยเตี๋ยวเรือ ปอประทีป อืม
ไม่เผ็ดหรอเผ็ดจริงเราไม่เผ็ดเผ็ด
เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่นะครับ อร่อยจริงๆครับผม ดูดูดูมันกิน อร่อยจริงๆนะเนี่ย กินไม่รอเลย อืม ว้าว หิวมากเลยครับ เขาบอกอร่อยจริง อืม เดี๋ยวมีที่วางเลยวะ เอาอันนี้วางเลยนะ yes อืม วันนี้สั่งมาประมาณ สิบห้าชามครับ อร่อยจริงๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ปอประทีปสาขาตลาดอินดี้ดาวคะนอง ใครผ่านไปผ่านมา แวะมาชิมได้เลยครับผม อร่อยจริงๆนะ อืม ครับ อืม เนาะ กินกับน้ำเก๊กฮวย อร่อยมาก สุดยอด อร่อยจริง ผมกินไม่รอเลยเนี่ยนะ เพื่อนหมดไปแล้วห้าชามไม่รอเลย
ไม่ได้ เส้นตึงหมด
อืมแข่งกัน จะได้คนคนละกี่ชาม ชาม ชาม ปกติยี่สิบบาท กินหมดห้าชามแถมหนึ่งชาม อยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับผม confirm อร่อยจริง อืม อืม
นั่งทาน
ลืมช้อน ล้างก่อน อืม โอ้อันนี้หมดไปอีกชามแล้วเหรออืม อืม ไม่กินไม่ลอยเนาะ เอาออก ซดน้ำก่อน อืม
ตับไม่มีวะเนี่ยวะ
อืม
ตับมีนี่เลย
อะไรนะ
ตับไม่มีหรอ
นี่เหรอ เราไม่ใช่เอาให้ผมด้วยเหรอ
ยังเนี่ยนี่นี่ไหมโอเค
อืม อร่อยจริง อืม อร่อยจริงนะเพื่อนๆ ต้องขออนุญาต ไปก่อนนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะ ไปเลยนะ บ๊ายบาย
โอ้ตรงนี้มันจะชัดกว่า
อืม อร่อยมากเลยนะ เส้นใหญ่ อร่อยจริง อืม